สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่งอาน แชนแนล ช่องที่พาคุณผู้ฟังไปรู้จักประวัติเทพเจ้าจีน และวัฒนธรรมพิธีกรรมจีนต่างๆครับ สำหรับ อี พี ที่สองนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักประวัติเทพเจ้าจีน ที่เชื่อว่าหลายท่านน่าจะเคยเห็นท่านผ่านตามาบ้างนะครับ หนึ่งในอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระโพธิสัตว์กวนอิม นั่นก็คือเซียนจ๋ายต่งจื้อ หรืออั้งไห้ยี่ หรือหงไหเอ๋อ หรือหยินหยีไท้จื้อ จะเป็นชื่อไหนก็แล้วแต่ปางของท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าประวัติเทพเจ้าจีนที่ผมเล่าไม่ตรงกับท่านใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ แต่ก่อนที่จะไปฟังขอความกรุณาคุณผู้ฟัง กดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มติดตาม รวมถึงเปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาอัพคลิปใหม่ๆ คุณผู้ฟังจะได้รับทราบเป็นคนแรกๆไงครับ และนอกจาก YouTube แล้ว เรายังมีช่องทางให้คุณผู้ฟังได้ฟังบน Spotify ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เราไปรับฟังประวัติเทพเจ้าจีนองค์นี้กันครับ เซียนจ๋ายต่งจื้อ หรืออั้งไห้ยี่ หรือหงไหเอ๋อ หรือหยินหยีไท้จื้อ ท่านเป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระโพธิสัตว์กวนอิม เป็นบุตรขององค์หญิงพัดเหล็กและปีศาจกระทิง เมื่อครั้งที่มารดาตั้งท้อง ได้ไปขอพระบุตรจากพระโพธิสัตว์กวนอิม พระโพธิสัตว์เห็นว่าเธอตั้งใจรักษาศีล กินเจ บำเพ็ญเพียรภาวนา จึงได้ประทานบุตรให้บังเกิดในครรภ์ของนาง ครั้นเมื่อเติบใหญ่ขึ้น อั้งไห้ยี่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ใช้รองเท้าของปีศาจกระทิงผู้เป็นพ่อ เดินในน้ำ เหาะทะยานไปในอากาศ สามารถพ่นไฟบรรลัยกันที่ทรงพลานุภาพ มีอาวุธคือทวนยาว แต่อั้งไห้ยี่ต้องอาภัพ เพราะบิดาไปมีภรรยาน้อยหลายคน จึงกลายเป็นเด็กมีปัญหา ต่อมาได้คบกับเพื่อนเลว และถูกยุยงให้ไปฆ่าพระถังซัมจั๋ง เพื่อนำเนื้อมาบริโภค ครั้นนั้นเองจึงพ่นไฟบรรลัยกัน ดักทางไม่ให้พระถังซัมจั๋งเดินทางไปได้ จึงได้เกิดการต่อสู้ระหว่างเฮงเจีย หรือเจเทียนไต่เซ็ง หรือฉีเทียนต้าเซินนั่นเองครับ ต้องบอกว่าอั้งไห้ยี่เป็นเทพไม่กี่องค์ที่สามารถสู้รบปรบมือกับเฮงเจียได้เป็นอย่างดี ไฟบรรลัยการของอั้งไห้ยี่กระเด็นไปโดนตัวเฮงเจีย ทำให้เฮงเจียต้องไปขอฝนจากเจ้าสมุทรตงไห่ แต่ฝนของเจ้าสมุทรตงไห่กลับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของไฟบรรลัยการได้เป็นอย่างดี จนสุดท้ายเจเทียนไตเซ็งหรือเฮงเจียต้องไปขอร้องกับองค์กวนอิมปุดจ้อให้มาช่วย พระโพธิสัตว์กวนอิมจึงเสกดอกบัวขึ้นกลางป่า อั้งไห้ยี่ก็หลงกลอุบายขึ้นไปนั่งบนดอกบัวนั้น ทันใดนั้นเอง ดอกบัวก็ถูกปิด ข้างในดอกบัวเต็มไปด้วยหนามและของมีคมจำนวนมาก ทิ่มแทงร่างกายของอั้งไห้ยี่ จนปีศาจน้อยต้องร้องขอชีวิตกับพระโพธิสัตว์กวนอิม พระโพธิสัตว์กวนอิมมีความเมตตาจึงคลายดอกบัวออก ทันใดนั้นเอง ปีศาจอั้งไห้ยี่ก็หาสำนึกไม่ได้คว้าทวนหมายจะทิ่มแทงพระโพธิสัตว์กวนอิมอีกครั้ง เฮ่งเจียเห็นดังนั้นก็ชักกระบองจะออกตี พระโพธิสัตว์ร้องห้ามและก็หยิบห่วงมงคลออกมา พระโพธิสัตว์กวนอิมกล่าวกับเฮ่งเจียว่า อันมงคลนี้แต่เดิมพระยูไลพระพุทธเจ้าให้มาสามวง วงหนึ่งเรียกว่ารัตนมงคลก็ใส่ให้เฮ่งเจียไปแล้ว อีกวงเรียกว่าคุ้มห้ามมงคลก็ใส่ให้เจ้าเฝ้าเขาไปแล้ว ส่วนวงสุดท้ายวงนี้เรียกว่าสุวรรณมงคล จะต้องใส่ให้ปีศาจตนนี้แหละ ทันใดนั้นเองพระโพธิสัตว์กวนอิมก็โยนห่วงใส่อั้งไห้ยี่ ห่วงนั้นกระจายออกเป็นห้าวง วงหนึ่งใส่ที่คอ อีกสองวงใส่ที่มือ และอีกสองวงที่เหลือใส่ที่ข้อเท้า และพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ร่ายมนต์คาถา ทำให้ห่วงนั้นรัดปีศาจอั้งไห้ยี่ จนเจ้าปีศาจน้อยเจ็บปวดเหลือจะทน หมดแรงล้มลงไปกับพื้น ต้องร้องขอชีวิตกับพระโพธิสัตว์กวนอิมอีกครั้ง ฝ่ายเฮ่งเจียเห็นปีศาจน้อยได้รับความเจ็บปวดอย่างยิ่ง ก็หัวเราะเยาะใส่ จึงคว้าทวนหมายจะไล่แทงเฮ่งเจียอีกครั้ง ทันใดนั้นเองพระโพธิสัตว์กวนอิมก็ร่ายคาถาให้มือของปีศาจอั้งไห้ยี่ต้องพนมติดกัน ไม่สามารถคว้าทวนได้อีก ในที่สุดอั้งไห้ยี่ก็ดวงตาเห็นธรรม จึงขอติดตามพระโพธิสัตว์กวนอิมไปเป็นศิษย์ข้างกาย หลังจากนั้นจึงได้ไปกราบลาปีศาจกระทิงและองค์หญิงพัดเหล็กเพื่อติดตามไปรับใช้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม เขาจึงเดินออกจากหมู่บ้านด้วยวิธีสาคูอีปาย หรือเดินสามก้าวกราบหนึ่งก้าว อั้งไห้ยี่ทำอย่างนี้จนไปถึงตำหนักของพระโพธิสัตว์กวนอิม พระโพธิสัตว์กวนอิมก็ได้คลายห่วงที่คอออกและก็รับเป็นศิษย์จนถึงปัจจุบัน สำหรับวันรำลึกของอั้งไห้ยี่มีสองวันด้วยกันนะครับ วันแรกคือวันสำเร็จธรรมตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหนึ่งตามปฏิทินจีน ส่วนอีกวันคือวันเกิด ตรงกับวันขึ้นสิบสามค่ำเดือนเจ็ดตามปฏิทินของจีนนั่นเองครับ ปางสำเร็จของอั้งไห้ยี่หรือหยินหยีไท้จื้อชื่อว่าต้าเทียนหยี ตามลัทธิความเชื่อที่กล่าวกันมา จะบอกกล่าวกันว่าปางนี้จะลงมาค่อนข้างที่จะยาก เนื่องจากบริเวณนั้นจะต้องมีแต่สิ่งดีๆ ปราศจากหมู่มารทั้งปวง และจะลงมาพร้อมกับพระโพธิสัตว์กวนอิมปางพันมือเท่านั้นครับ นี่ก็เป็นประวัติของเทพเจ้าจีนที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟัง ถ้าผิดพลาดประการใด ข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ต้องกราบขออภัยคุณผู้ฟังมาณที่นี้ด้วย สำหรับ อี พี ต่อไปจะเป็นประวัติของเทพเจ้าจีนองค์ไหน ต้องรอติดตามกัน ท่านใดที่จะให้ทำประวัติเทพเจ้าสามารถแนะนำมาได้ ทางเราจะค้นหาข้อมูลและทำเป็นคลิปเล่าประวัติให้ฟังในโอกาสต่อไปครับ ก่อนที่จะจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่มติดตาม รวมถึงเปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาอัพคลิปใหม่ๆ คุณผู้ฟังจะได้รับทราบเป็นคนแรกไงครับ และเรายังมีช่องทางพอดแคสต์บน Spotify เผื่อคุณผู้ฟังจะเปิดฟังระหว่างเดินทาง ลิงก์แปะอยู่ด้านล่างแล้วครับ วันนี้ช่องเป่งอาร์ต แชนแนล ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ